誰かを悲しませてまで笑えなくてもそう言って彼女はうつむいてたんだ夜に。
ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ พบกับรายการ Magic Channel วันอีกแล้วนะครับ กับเกม Five Nights at Freddy's ภาคสองนะ เรามาต่อกันเลยนะครับผม อืม frame rate สามสิบ ไม่น่ามีปัญหา มั้ง เฮ้ย หลังจากที่ห่างหายนานนะ ช่วงนี้ผมป่วยนะ <laughs> หนาว ไม่ ไม่รู้อีก สงสัยนอนดึกนะ ก็ดูแลตัวเองกันดีๆเนาะ มาถึงก็ให้หมุนอย่างไวเลย สวัสดี เออ
Hello, hello.
อ่าสวัสดี
Uh, what on earth are you doing there? Uh, didn't you get the memo?
เออ มาทำงาน
Uh, the place is closed down, at least for a while.
อ้าว ปิดแล้วเหรอ
Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, j- just finish your shift.
โอ้ยมาแล้วว่ะ
It's safer than trying to leave in the middle of the night.
มาแล้ว มันมา แล้วอย่าพึ่ง
Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday.
โอเคมาตัวเดียวไม่เป็นไร
You'll be on day shift. Wear your uniform.
เมาส์เมาส์ เมาส์ต้อง ไปเมาส์
Stay close to the animatronics and make sure they don't hurt anyone, okay? Uh, for now, just make it through the night.
ครับครับ ครับ
Uh, when the place eventually opens again, I'll probably take a night shift myself. Okay, good night and good luck.
มันบอกว่าประมาณว่า เออ เนี่ย ร้าน อุ้ย เนี่ย ร้านมันปิดแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ปิดตั้งนานแล้ว เออ มาทำงานไม่อีกเนี่ย เออ แล้วระวังด้วย มีคนใส่ชุดอะไรสักอย่างแหละ มันบอก เหมือนมีคนอยู่ในเนี่ย มีคน คนเลย อุ้ย ไอเด็กบ้า มาไหมลูก ว้าว หวัดดี บาเน่ เกมนี้มือต้องไวฮะ มาแล้ววะ รู้สึกมันมาแล้ว โอ้โห หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ไปละ ใครมาวะ แล้วเมื่อกี้พี่หมีหายไปไหน เฮ้ย ไอ้ฟ็อกซี่ตัวอันตรายเลยจำได้ ฆ่าเขาไปแล้ว หนึ่งรอบ ใครมาวะ ไม่ค่อยแน่ใจ อ๋อ รู้แล้วตัวอะไร งั้นงั้นแหละ ไอ้หนู เฮ้ย หืม มาแต่หัววันเลยนะ โอ้โห อื้อหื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 อแพ้ได้ไงวะ แพ้ได้ไงวะ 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 แพ้ได้ไง โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่เล่นๆนะเราเนี่ย ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรจะพูดจริงๆนะเนี่ยแบบผมอยากจะเคลียร์ให้จบนะ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าในวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โอ้ ไอ้โกลเด้น มาทำไม ตายเลย รอบที่สามแล้วเนี่ย ไม่น่าเปิดกล้องรัวเลย เออแต่ก็ ทั้งโชคดีและโชคร้ายนะที่เจอมันโชคดีที่มันมาแล้วโชค เฮาแต่หัววันเลยนะ แล้วโชคร้ายที่ว่ามันฆ่าเราตายผมรู้สึกผมมันป้องกันไงวะผมลืม มันป้องกันแบบยกกล้องขึ้นมั้งหรือ เอ๊ะไม่แน่ใจอะ โอ้ย โอ้โหมาแต่หัววันเลยลูก ใครมาลูก เฮ้ยไม่ใช่ โอเคแสดงว่าปลอดภัย หรือเปล่าวะโอเคปลอดภัยปลอดภัยครับปลอดภัยครับ เออไม่ได้แล้วไอ้ตัวนี้อันตราย ประมาณสี่วิมันก็ไปแล้วฮะ อย่าเลยไอเนี่ยไอ้ฟ็อกซี่ อย่าบังไฟดิ แล้วแวงชิบหายไวบอแล้วเนี่ย ไอ้บ้า ตีหนึ่งเองเหรอเนี่ยยังไม่ผ่านเลยเลย ยังไม่มีใครมานะ ไอชิก้านี่ตัวดีเลย มาเงียบกิ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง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  เสียงอะไรคุณคุณโอ้โหนั่นไงชัดเลย Mangle โอ้ใครมา สวัสดีจ้ะ ยินดีต้อนรับจ้ะ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย กลัวมันมาตัวอะไรไม่รู้อะผม โว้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  โว้โว้ who's who's there who's who's there who's here โอ้ใส่ก่อนได้เปรียบครับ รู้สึกเปลืองแบตมากเลยตอนนี้ อย่านะอย่านะ แหมปลอดภัยครับผม ครับสวัสดีครับ ใครมาใครมาลูก ขอยินดีต้อนรับโอ้โหเพิ่งตีสอง แบตลดไปแล้วสองขีด โอเคแสดงว่าปลอดภัยครับ หน้างี้ปลอดภัยเหรอ <laughs> Who's coming? I don't really know but ไอ้บันนี่มึงมาไวๆเนาะ นี่ยังไงเนี่ย Mangle หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคดี ไปละ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละเออมาเราก็ใส่ถ้าแพ้ก็คือแพ้ โอเคชนะครับ ชนะ ไม่ได้ครับต้องรีบส่องครับเดี๋ยวมันมา เออ ดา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  ดา ดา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 วัด ใส่หมวกทีเดียวไปแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้โห ช่วงนี้เองบอกออกบ่อยๆเนาะ หมุนครับหมุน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 แอนแน่ไม่ได้กินหรอกไอ้หนูเอ้ย ช่วงนี้พี่เตรียมพร้อมมาดีลูก เอ๊ะมีใครเปล่าวะ ไม่รู้อะหมุนก่อน หมุนก่อนได้เปรียบครับ โอ้โห เอ้ยหมุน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 โอเคไม่มีทางสะดวกครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเร็วๆดีวะ เดี๋ยวฟ็อกซี่แม่งโผล่ ตีสี่แล้วครับแต่ แบตเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เดียวเหลือขีดเดียว เหลือขีดเดียวครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ตาจับตาหน้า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  ชิวๆครับ อื้อหือสองทางเลยลูก จะแพ้เปล่าวะเนี่ย ก็แพ้เพราะไฟหมดเนี่ยแหละ อืม เฮ้ย เฮ้ยชิบหายละ ถึงวันดวงซวยของผมละ โอ้โห แม่งกะเกาะต่อหน้าเลย อ้ายปวดตับเลย อื้อหือ อีกสักคืนจะเป็นอะไรไป อ่ะได้ ต้องเล่นได้ผ่านนะนะ อืมช่วงแรกไม่เป็นไรครับ มันยังไม่มาไม่เป็นไร ยังไม่มีเสียงตึงๆไม่เป็นไร พูดเหมือนกันแหละ สักพักแม่งตุ้ม จะหา ต้องประหยัดไว้ฮะ หมาเหรอ ไวจัง ไปเลยนะ ไปเลยนะ สองไฟไล่แล้วไปเลยนะ ไม่ต้องมา ไป บอกให้ไปไง ดื้อว่ะ ไวจังวะ อีกตัวหนึ่งมาเหรอ โอ้ย พี่หมีกูมาไวจังวะ เฮ้ย นั่นไง โอ้โห พลาด โอ้ย พลาดท่าอีกแล้ว เอาเถอะครับ ก็ เฮ้ย ยากจริงนะเนี่ย คืนที่หกเหรอ สงสัยผมผมผมคงต้องไปฝึกมือมาให้มากกว่านี้แล้วล่ะ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า Subscribe และแอนแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อติดตาม การ cast เกมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ Magician ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
It's been so long since I last have seen my soul lost to this monster, to the man behind the slaughter. Since you've been gone, I've been singing this stupid song so I could ponder the sanity of your mother.